มาลุ้นมาลุ้นนำกันจ้าพี่น้อง ขุดมันแซงในถุงปุ๋ย เก็บผลผลิตมันแซงในถุงปุ๋ยจ้ามื้อนี้พี่น้อง จ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องมื้อนี้สิมาเก็บผลผลิตมันแซงในถุงปุ๋ยเนาะค่ะเนาะที่เหลือไว้ ประมาณสิบกว่าถุงปุ๋ยเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็สิเก็บจักห้าถุงก่อน กลับมาลุ้นนำกันเด้อจ้าพี่น้องว่า พวกที่เหลือๆอยู่นี่มันสิเป็นหัวบ่เนาะค่ะเนาะ เก็บมาแล้วก็ถือว่าหัว ได้เติบหนึ่งอยู่เนาะค่ะพี่น้อง เก็บยำพันเมื่อก็ว่าสิจงไว้หัวพันน้ำแน่พวกมันแซงในถุงปุ๋ยนี่ กลับมาลุ้นนำกันเด้อจ้าพี่น้อง ตัวนี้ก็หดน้ำบ่ค่อยถึงปานใดใส่ปุ๋ยก็บ่ค่อยถึงน้ำหมูสิคือบ่บุนี่ มัน มันอยู่ใน อืม
<laughs> ของหู
อุ้ยคุรูคีรีอยู่ยะ แต่หัวงามๆ อืม เอาไปที่ตรงนั้น เอาไปตรงที่สอง โอ้หัวงามพี่น้องเอ้ยยะ คุโรกิเลสยะ หัวเป็นหวีเป็นหวีพี่น้องยะ เบิ่ง อืม ความถุงเลยพี่น้องมือนี้ ว่าสิเอาหลายถุง โอ้หัวคุโรกิเลส เบิ่ง มันสิอยู่ใต้ถุงปุ๋ยอย่างสิล่ะพี่น้องขันขันมันแซงในถุงปุ๋ย ขันในป่ามันจังค่อย ไอ้ลงหลาย ในถุงปุ๋ยมันก็ไปบ่ได้มันก็คาถุงปุ๋ย โอ้ยหัวนั่นยะ โอ้ยโอ้ยหัวนั่นเสียขลานยะ บักยาว อุ้ยตรงนี้คือมีหัวอยู่ทางกลางหลายเลย เก็บก่อนก็ได้มั้ง
เก็บก่อนนะ
เดี๋ยวก่อน ก็ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่บ่มีพื้นที่เนาะค่ะเนาะสิปลูกในถุงปุ๋ย ก็ ดีไปอีกแบบหนึ่งพี่น้อง ขันปลูกในถุงปุ๋ย ขันมีพื้นที่ให้ปลูกขอแนะนำให้ปลูกอันนี้ดีกว่า ปลูกใน ในพื้นยกล่อง มื้อนี้สิเก็บให้ เอฟ ซี เพิ่น ที่สั่งมาเนาะค่ะเนาะไปขุดอยู่ป่ามันก็บ่ค่อยหัวบ่ค่อยเต็มที่แม่พี่น้องมันบ่คือเฮาปลูก เอาเก็บทางผิวก่อนเก็บทางมันมีก่อน เด็ดเอาแต่ข้อหัวมันเอาหากมันไว้ มึงเนี่ยโอ้ยโคโลคิริเอ้า บ่ได้เอามีดมาปาดเนาะ หามีดมาก่อนเพียง เพราะคอมันยาว ตัดไว้ เพื่อนพี่ๆน้องๆขอบคุณทุกกำลังใจที่เขามารับชมคลิปป้าควรคนรักเกษตรเนาะค่ะเนาะ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อ ที่เขามาให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะ อาศัยมันกินง่ายอย่างหนึ่งเฮาอยากกินเฮาก็ขวำถุงปุ๋ย กินเลยเฮาก็บ่ได้กลนยากเนาะพี่น้องคันมันแซงในถุงปุ๋ย โอ้ย ก็เน่าอะไรคือกันเนาะ อันนี้เป็นเก็บผลผลิตมันแซงในถุงปุ๋ยเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นดินล้วนพี่น้อง ปลูก เอาเทถุงไม้บ้าง
มันยับสิมากินจั่งใด
โอ้ โอ้ตัวนี้เป็นปุ่มเลย หัวมันไปบ่ได้มันคาถุงถุงกระสันนำ นี่ อืม เป็นหวีสิบกว่าหัวมันสั่นนำ ถุงปุ๋ยสั่นแห้ง หัวดกพี่น้อง คันแมันอยู่ในพื้นดินนี่มันสิใหญ่กว่านี้เลยนี่มันไปได้ ตัวนี้มันอยู่ใน อันนั้นมันไปบ่ได้ อยู่ในถุงปุ๋ย มันก็คดอยู่ นี่ผู้ใดผู้ผู้ หัวหนึ่ง นี่นี่ทางกลางเห็นโคโลอยู่นะเออว่างหันลัน คันจิต ปลูกกินนี่มันก็สบายพี่น้อง ง่ายความเอาเลยไม่ต้องขุด มันเมื่อย ตัวนี้ก็เอาดินกบไว้ให้เขาเกิดอีก หากติงมัน เอาความอีกตรงนี้ โอ้ กล้องอยู่ข้างเดียวตัวนี้มันคอย มันอันนั้นคอยไอ้ถุงปุ๋ยมันคอยลงไปหาหนทาง สิ เอาไปเก็บเป็นหัวพันธุ์บ่มไว้พี่น้องมันจังเวลาปลูกมันง่ายแล้วมันก็งอกเร็วกว่ากัน แท่งนอเร็วกว่ากัน สิเก็บให้หมดละเหลือแค่สิบกว่าถุง คลิปหน้า คลิปนี้เอาจากหาถุงก่อน เก็บเก็บให้พี่น้องได้เบิ่งหาถุงปุ๋ย โอ้ แต่ ละถุงละถุงนี่ก็ถือว่าคุ้มอยู่พี่น้องคันสิปลูกกินเนาะค่ะเนาะ พ่อใหญ่นี่ก็เปิดเพลงมาหัวพี่บ่บุญนี่เสียงตึมตำตึมตำอยู่นะ แล้วก็เอาน้ำหดไว้พี่น้องแล้วก็ คอยเอาไปลงแป้ง ไอ้พวกติงพวกงานนี่ก็ เกิดเบิด เบิดไหม เบิดแล้วก็เทตรงไหม อืมไม่ได้หัวงามพี่น้องเนี่ย ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ สั่งออเดอร์เข้ามาเด้อค่ะพี่น้อง ป้าควรกะทยอยส่งเรื่อยๆแต่ช่วงนี้กะสิบ่มีพันธุ์ละพี่น้อง เพราะว่าในป่ากะขุดบ่ค่อยเป็นหัว บ่ได้เต็มที่คือทุกปีเพราะว่าน้ำมันท่วมด้นแห้ง เทถุงไหม สามสี่ถุงล่ะ พี่น้องให้น้ำก็บ่เต็มที่ให้ปุ๋ยก็บ่เต็มที่ปานใดเพราะว่ามันอยู่ในแห้ง เขาไปให้บ่ได้เนาะค่ะเนาะอุ้ย อุ้ยตัวนี้มีแต่หัวงามๆ ถ่ายในแดดเนี่ยก็แนมบ่ค่อยเห็นเลยเจ้าของนี่ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เขามารับชมคลิปป้าควรคนรักเกษตรเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆพี่ๆน้อง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า ก็ ให้กำลังใจด้วยดีเสมอมาเนาะค่ะเนาะ ป้าควรก็ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ที่มาให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะสุภูสุคน นี่ดิหลายหัวอยู่นี่นี่นี่วางนี่ กะที่เหลือบ่เห็นกะถมไว้ให้มันเกิดใหม่พี่น้อง นี่หัวหนึ่งจ้ะ นี่ นี่นี่ เคลียร์บางๆนี่มีบ่ นี่หัวหนึ่ง คลิปนี้ก็เก็บผลผลิตหาถุงปุ๋ยก่อนพี่น้อง เพราะว่าสิไป เอาไป บ่มไว้นำ เป็นหัวพันธุ์ปีต่อๆไปเนาะค่ะเนาะ พวกแซงพวกงายังเสียก็เกิดดีได้พี่น้อง ถมแล้วก็หดน้ำ สำหรับคลิปนี้ป้าควรก็สิขอจบไปเพียงแค่นี้เนาะค่ะพี่น้องไอ้ขุดมันแซงในถุงปุ๋ยเนาะค่ะเนาะเก็บผลผลิตมันแซงในถุงปุ๋ย คลิปหน้าจังพอกันใหม่เพราะว่าเหลือเหลืออยู่ประมาณสิบกว่าถุงละมั้ง จังสิได้เฮ็ดคลิปอีกต่อเนาะค่ะพี่น้อง เฮ็ดให้เพื่อนๆพี่ๆน้องได้รับชมสำหรับเพื่อนๆพี่น้องมาการปลูกคือป้าควรเนาะค่ะเนาะ